สวัสดีครับ วันที่ 17 กันยายน 2567 ครับ มาดูต้นทุเรียนหมอนทองครับ ปลูกมาประมาณ 4 ปีกว่าครับ ต้นนี้ก็ดูว่าจะโตกว่าต้นอื่นนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากครับ ต้องระวังพวกโรครากเน่าโคนเน่าครับ ผมก็ได้ฉีดพวกสารเคมีป้องกันรากเน่าโคนเน่าครับ พวกคอปเปอร์ พวกเมทาลักซิลครับ ไตรโคเดอร์มาก็ใส่ราดโคนไปแล้วครับ ปีหน้าว่าจะทำดอกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ครับ ปลูกผสมผสานครับ มีทั้งปาล์ม มีทั้งยา กล้วยหอม ทุเรียนหมอนทอง มะพร้าวหอมครับ สับปะรด เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ปลูกประมาณมิถุนาปี 63 นะครับ กิ่งนี้ก็โดนเชื้อ หน้าแล้งที่ผ่านมาครับ ประมาณมกราปี 67 ต้นปีครับ แล้งมาก ต้นนี้โทรมเกือบทุกต้นเลยครับ ต้นนี้กิ่งนี้เกือบจะเสียไปด้วยครับ ไฟทอปธอร่าลง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถึงพัฒนาการการเจริญเติบโตครับ สวัสดีครับ